คอย เบน คอย คอย ไม่ นั่ง คอย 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 ไม่ นั่ง คอย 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 นั่ง คอย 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 ไม่ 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 นั่ง คอย คอย ไม่ ไม่ นั่ง คอย เบน นั่ง คอย เบน นั่ง คอย ไม่ นั่ง คอย คอย โชคดี คอย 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 ไม่ นั่ง คอย คอย ไม่ นั่ง คอย คอย ไม่ นั่ง คอย คอย ไม่ นั่ง คอย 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 ไม่ นั่ง คอย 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 นั่ง คอย อ้าว กิน